มันจั่งแซ่บในกก
เออ
ใหม่
ใหม่ๆเลยเนาะ
จ๊ะเอ๋ สบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อ น้องนากะสิขึ้นต้นมะขามเด้อ ที่เฮือนน้องนาเองเนาะ ขึ้นนะ มีแจ่ว ตำแจ่ว กินกับน้องญาญ่าเด้อ กินอยู่เทิงต้น เพราะว่าอากาศร่มเย็นหนาวดีเนาะ หนาวดีแล้วกะพวกเฮาสิมากินแบบแก้อากาศหนาว เผ็ดๆ คุ้ยแจ่วปลาแดกเนาะ แซ่บขนาด หอม ปลาแดกกะ 4,000 ดอนเด้อ ปลาแดกเมืองโขง บ้านน้องญาญ่าเนาะ บ้านแม่น้องนาเอง ต้นก็บ่สูงปานใดเนาะ เดี๋ยวน้องนาสิขึ้นเด้อ น้องนาปีนเก่งอยู่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวน้องญาญ่าตามมาเด้อ โอ้ ยอด กินกับยอดก็ได้นะ ยอดอ่อนๆ เนาะ แซ่บเนาะ เออ เอ๊ะ อ่ะ
นี่นะ
ยอด ยอดอ่อนๆ กินสดๆ จั่งบ่เจ็บท้องเนาะ บ่ต้องล้างน้ำ แซ่บ เคยกินบ่ท่านผู้ชมยอดมะขาม ยอดมะขามดองมะขามเนาะยอดมะขามหล่อมะขามสุดยอดเลย โอเคมาหน่อยยาตามมาเป็นหยังขึ้นตามมาเด้อยายาตามขึ้นมา เออระวังเด้อลมแห้งเด้อ เออเย็นขนาด เด้ เราจะไปกินอยู่ถึง น้องยาย่าสู้ๆมะขามอยู่เทิงนี่มีหมากเคิมก็มี เสริมสิกินเลย
อืม
เออ นี่ อันนี้ก็หลังคาเฮือนน้องนาเนาะ เขาขึ้นมาก็สูงเติบเลย ขามบ่อึดบ่ขามฮะ เด้ เออ ท่านผู้ชมมาดินมาเที่ยวกะ เดี๋ยวน้องนาพาปีนเด้อนี่น้องยาย่าเอาตัวไหน ฮะ น้องยาย่าปีนต้นไม้เก่งเด้อเพิ่นเป็นคนเมืองโขงเออ นะ จับแจว เออเช้าขาขาวกินเจียวปลาแดกยังงามเฉยเนาะปกติเขาจะว่ากินเจียวปลาแดกแล้วเผ็ดบ่ขึ้นได้ น้องยาย่านี่กินเท่าไรแฮงงามกว่าเก่าเนาะ นี่
กินนำกันเด้อ
ธรรมศาสตร์ล้วนๆเลย ฮะ เดี๋ยวน้องนาหาหมากเคิมก็ เฮ้ย ปีนขึ้นมาชามที่ไหนกะ เหนื่อยมากเลย โอ้มาแต่แนมหาหมากเคิมอยู่นี่เอง ไกลๆเนาะ
สมไปสมไม่หวานนี่
ไกลๆไกลๆ ไกล
มาสมน้องข้างคนละ
สมจริงๆกับเจียวแสบเด้ บ่อึดค่ะ
แล้วเดี๋ยวต้องยางมาปิดอะไรเก็บมาสิลง5วันเนาะ
โอ้น้องยาย่าสิเก็บอันนี้บ่ เก็บไปกินเนาะ
มันจังแสบในกก
เออ
ใหม่
ใหม่ๆเลยเนาะ ได้แตกเด้ คุยตอนปลาแดกนี่ติน้องยาย่า
แซ่บ
กรอบๆเนาะ ให้น้องนากิน ปกติแล้วเขาจะผ่าครึ่งเลยน้องยาย่า ผ่าครึ่ง
ผู้ใดมักพาเพิ่นกับข้าผู้ใดกินมากินกัน ก็กิน
จับเยอะๆจ้า ดูตอนปลาแดกเป็นโตเลย แล้วน้องนากินเป็นโตเบิ่งจะคำจะได ตอนใหญ่โพดเนาะ
คนใหญ่เราคุยว่าอย่างบ่เข้มเนาะ เป็น คุยว่าร้อนบ่เข้มเนาะ กินเนาะ
เฮ้ย ตัวนี้ตัวน้อย แซ่บ สวง แนมหาหมากหน่อยๆเนาะ
นี่ใบผักกะแยงกัดแห้งขาแห้งแก่ค่ะแก่เคล็ด
ฮะ
ใบผักกะแยง
น้องยาย่าว่าปกติเพิ่นกินกับผักกะแยงเนาะ จ้าโอ้ยสดสดว่ะ โอ้
เลยสด
น้องยาย่าสดน้ำปลาแดก
เลยสดเนาะ
เออ ได้ โอเคมาพี่
กินน้ำกันเด้อทานผสมทุกคนเด้อกินน้ำกันเด้อ แซ่บ
เขาสิกินเป็นอยู่บ่ท่านผู้ชมกินเป็นอยู่บ่นี่
ทานผสมกินปลาแหลกเป็นอยู่บ่
ชมเลย เดี๋ยวน้องนาดึงตัวนี้มาก่อน
บ้านเขากินปลาแหลกเลย
ไอ้สิเป็นแฟนกับน้องยาย่านี่ต้องกินปลาแดกให้เป็นเด้อ เพราะฉันเป็นแฟนกันบ่ไหลแล้วท่านผู้ชมคนหนึ่งมักคนหนึ่งบ่มักเนาะ ก็คือคนมักเหล้ามักเบียร์คนหนึ่งมักไปวัดไปวา
คนลาวคนลาว คนลาวกินปลาแหลก
เอาน้องยาย่าน้องนาดึงมาให้แล้ว ดิ มา
อืม
กิน
ว่าสิหาม
เพิ่มน้ำตัวนี้อ่ะ
เออมันหวาน
หวานเลย หวานเป็นหวานเลย อยากกันกินแซ่บให้เพิ่ม
เนาะ อีกเสียง อีกเสียง
เป็นยัง อยากกันกินแซ่บเลย หมูหมาเพิ่มแซ่บเนาะ คือแบบนั้นจิ ลมเย็นๆ หากินหมาเพิ่มแซ่บเลย
มันหวานสิมาเพิ่ม
อากาศหนาวๆต้องหาแนวกิน เผ็ดๆท่านผู้ชม เฮ้ยบางยุ่มอีกแล้วน้องนา มันนาโก้บางยุ่ม
เด่นอยู่บ่ เด่นอยู่
เดี๋ยว
หลายอยู่
ได้เติบ
สูงนะ มีแต่กระตองบ่ยังเอาตอน ยังสมยังหวานค่ะ สมบ่คือหวาน
สมบาน ตัวนี้ซุก น้องยายะ
กินมาให้แล้วมันหวาน
นี่ซุกจ้ะ เพิ่มเนาะ เพิ่มค่าตัวด้วย ขามบาทน้องนา หวาน เพิ่มกินเบิดง่ายเลยก็ได้ คนก็ขี่รถไกลมากเขาสิว่าเขาเฮ็ดหยัง น้องยายะ
กินมะขาม
ตัวนี้บ่เพิ่มเนาะ
เป็นทั้งต้นมันจังคัก กินใหม่ๆสดๆโดด
ช่วง อ๋ออยากกินหยอดด้วยค่ะ หยอดอ่อนป่ะอ่อนเนาะ
แก่
แก่ป่ะ หาหยอดอ่อนให้
เปื่อนไหม
อ๋ออันนั้นขี้ฝุ่นธรรมชาติเป็นยังเนาะ
อยู่วันพระ
เยอะๆจ้าหยอดมะขามอ่อนๆนะ บ้านนาบ่มักตัวอ่อนปานใด อ่ะ เอาน้องยายะ
กำลังหามเลยมะขามกำลังแสบ
น้องนาหาหมากเฮิมเนาะ
มะขามบ้านน้องนาหลายเด้อ
บ่เอาเถอะนี่น้องนามักหมากเฮิม
ใครอยากกินมะขืนนะโรด
เอ๊ะหมากเฮิมหน่อยยะ หมากเฮิม
มันก็หามมาค่ะ เออมันก็
เจอหมากเฮิมอีกแล้ว นะ ถ้ามีคนปอกให้กินก็สิดีเนาะ <laughs> มาปอกให้น้องยาย่ากินให้เด้อ ปอกมือเดียว นัวๆ เพิ่มใจ หาซุกนี่มันกินกับข้าวเด้อ ซุกเอาไปกินกับข้าวเนาะ
เด้อ แซ่บ
ยังเหิมอยู่
อร่อยมากๆ
เอากระเหิม อยู่หมองปลายเหิมน้องนาดึงลงมา
ถึงก็หมายเก่งนะ
ฮะ ขึ้นก็มาเก่ง ถ้ามีคนจับให้คนอยู่ทีเดียว งานน้องนาที่เฮ็ดไม้มาตอกใส่ เพราะนางกินสบาย เอา
แม่แป้นวะ
เอามาดิ แม่น
ไปไผก็ครับ <coughs> โอ้ย
อืม
ไม่ต้อง
หมกลึกเต็มตัว
เริ่มห้ามแล้วบักขามเนาะ ในดำเลยเนาะ ก็ดังลำ
ในดำเดี๋ยวเตรียมสุกปะนี่ท่านผู้ชม
สุกแล้วก็ไปบายกับข้าวเหนียว
แม่น
ฮ้อนๆ มะขาม มันสุกแล้วมันก็หวาน
เออ
อุ้ย ต้องประเดี๋ยว มันก็บ่เค็ม
กินแบบบ่อยากหยุดเลย
นี่
บ่สมแฮงเนาะ
แซ่บ
กรอบ มันสดเด้ นั่งเล่นเบิ่งบรรยากาศมันถึง คนขี่รถไกลไปไกลมา เออ อ่ะ น้องยาย่าอิ่มบ่
อิ่มละ
อ่ะ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ
ขอบใจทุกคนที่ติดตามเด้อ
เออ ขอบใจทุกท่านเด้อ ขอให้
ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อ กดซับสไครบ์ให้เด้อ
เด้อ เห็นบ่ น้องยาย่าบอก กดไปเลย ใครที่ยังไม่ได้กด เออ ใครมักคลิปบ้านๆ แบบนี้ก็ติดตามช่องน้องนาได้เด้อๆ
ขอบใจหลาย
ขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย โชคดี ฝากติดตามคลิปต่อไป ดุยๆ จุบละ ว้าว